โอเค ไปลุยต่อนะครับ ถ้าเราเดินทางนี้หมายถึงด้านหน้า หมายความว่าเราต้องเลี้ยวรถ อืออือไปทางนี้ ไปทางนี้ หวังว่าจะไม่มีเซอร์ไพรส์อยู่ด้านหน้าเรานะครับ โอเค เรามาถูกทาง อย่าบอกนะว่ามันอยู่ในหิน อ๋อ เข้าใจแล้ว ไอ้ที่เป็นเป็นรูปสัญลักษณ์งานเข้า เราต้องเอานี่ขึ้น สรุปนะครับ เดินต่อนะครับ เดินไกลด้วย อ่า เจอแกะ เอา เอาขนแกะก่อน อ่า เราไม่ได้เอาที่ขุดมา เอ้ย ไม่ได้เอาที่ตัดขนแกะมา โอเค ตอนนี้เราเดินถึงตรงนี้แล้ว เสียดายนะครับ มีแกะเยอะมาก เราจะได้เอาแกะไปแลกเป็นเงิน อ่ะ โอเค ต่อไปก็ไปทางนี้ต่อ ตาย จากตอนแรกหาสมบัติในทะเล ตอนนี้มาหาสมบัติบนบก อืดอืดผมหวังว่ามันจะมีม้วนคัมภีร์สักอันหนึ่งให้เราแบบชื่นใจนะครับ อ๋อ ทางนั้นก็เป็นทะเล โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบ เกือบ ฮะ เดี๋ยวอยู่ใต้ เอ้า โอ้โห ดูดิ ดู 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 ดูเกมมันทำกับผม ให้ก็ให้ดีๆหน่อยก็ไม่ได้ ยังมันต้องมาอยู่ใต้ สักครู่นะ สักครู่ สักครู่ ตึ๊ก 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 อ่า ชัดชัวร์ ชัวร์ป้าบ อ้าว สรุปก็คือเราเดินวนไปวนมา ทั้งที่สมบัติมันอยู่ตรงนี้ โอเคทุกคน โอ้ ผมเดินไปเดินมาทั้งที่สมบัติมันอยู่ตรงนี้ แล้วมันไม่มีไม้ โอ้ย อะไรกันว่าชีวิตนี้ เป็นความยากลำบากมากเลยนะครับตอนนี้ เกมไหมครับ ผมไม่เห็นจะเจออะไรที่มันคล้ายกล่องสมบัติเลย ผมว่าเราต้องเคลียร์กับไอ้นี่ก่อนละ ว่ามันใช่จริงหรือเปล่า ยึบ มืดตึ๊บ โอ้ นี่ไงสมบัติ โอ้โห กว่าจะเจอ ไม่มีคัมภีร์นะครับ ได้แค่ของพวกนี้มา เดี๋ยวก่อนนะ สรุปพวกเรา ผมขุด ผมขุดเจอสมบัติหรือว่าสมบัติมันในนี่หรือเปล่า มันวางอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แต่ว่าผมเนี่ยดันไปขุดตรงนู้นเนี่ย เออ งานเข้าสรุปว่าเป็นความผิดของผมเอง เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว ผม ผมตาฝาด ผมไม่ เฮ้ย เจอนิน เจอ ผมเจอแล้ว ผมเจอคัมภีร์ ninja โอ้ เจอแล้ว ninja แมนนวล อันซึ อะไรวะ อัน อันซาสึ เยี่ยม เราเจอคัมภีร์ ninja แล้วทุกคน เยี่ยม โอเค อย่างที่ผมคิดเลยนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราน่ะลองค้นหามันอาจจะอยู่ในสถานที่ที่อันตราย ซึ่งตอนนี้โชคดีนะครับที่เรายังไม่เจออันตรายมาก เป็นแค่ปัญหาในเรื่องที่ผมเนี่ย ตา น่าจะตาพร่าไม่ก็ เอ่อ ไม่ดูให้ดีก่อนนะครับ สรุปแผนที่นี้ขอบคุณครับ พาเรามาเจอกับคัมภีร์ ninja โอ้วันนี้ดี ดีใจ ดีใจ ภารกิจต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้คัมภีร์ ninja มาแล้วเนี่ย เราจะต้องเดินทางกลับไปยังบ้านนะครับ โดยที่ต้องปกป้องคัมภีร์ ninja ไม่ให้คัมภีร์เนี่ยถูกแย่งชิงไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า มันต้องมีอันนี้เราอาจจะต้องเจออันตรายระหว่างทางกลับบ้าน เช่น เจอใครก็ไม่รู้โผล่มาแล้วก็เข้าปะทะกับเรา โอเค ผมว่าผมเดินทางมาไกลมาก โอเคได้ไง ผมเจอแล้ว อ่า มีโกเลมเกิด โอเคทุกคน นี่นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือ ผมน่าจะทิ้งกล่องคราฟไว้ โอเค ผมทิ้งกล่องคราฟไปจริงๆด้วย เอานี่ก่อน ชึบ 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 เรียบร้อย มีที่ขุดดินพร้อมนะครับ อุ้ย โทษที อุ้ย อุ้ย เกือบ โอ้ ตาย ไม่ ไม่ เดี๋ยว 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 ไม่ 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 แย่แล้วทุกคน ผมตาย ตาย แย่แล้ว